ไอแผ่นขาวๆนี่ออกนะครับนี่เห็นไหมมีคราบเหลืองๆเขียวๆคือคราบขี้เกลือของน้ำนะครับมันไปช็อตกับปุ่มนะครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องเช็ดออกและทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราเช็ดออกก่อนนะครับก็ ใช้ส่วนผสมของแอลกอฮอล์ไปก่อนนะครับตามบ้านเรามีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้า ทางช่างจริงก็จะใช้พวกโซเวนอะไรพวกนี้นะครับนี่แล้วก็อีตรงนี้สำคัญครับตรงหน้าสัมผัสนะมันจะดำๆมันช็อตอาร์คดำไหม ขูดออกด้วยนะครับหาอะไรแหลมๆคมๆมีดหรือใบคัตเตอร์อะไรก็มาขูดก่อนเลยขูดออกได้ ขูดให้มันแบบหน้าสัมผัสมันได้สัมผัสกันดีนะครับ ลูกสาวผมไปอมมือเปอะน้ำอะไรก็ มาจับรีโมทมันก็ไหลเข้าไปแล้วก็ส่งผลให้รีโมททีวีกดไม่ได้นะครับไปทางซ้ายของผม เป็นปุ่มทางซ้ายนะครับมันกดไม่ได้เดี๋ยวก็เลยแก้นะครับก็ประมาณนี้